ทำไว้ขอไปตกไปถึงมือตัวเออ
เนอะ นี่นะคะ เวรกรรมอะไรที่กูทำไว้ขอให้ไปตกที่มึงนะเออนะเอากูคือไปสาปแช่งเขาวันนี้
อ่ะมันคือโอนง่ายแท้ละเว้นกรรมนะ
ฮะ บ่เวรกรรมเนี่ยโอนกันง่ายเนาะคือเรียกว่าโอนเงินนี่ว่า
โอนได้เหรอ
โอ้ยเจ๊ก็โอนเงินพี่น้องเอ้ยนะครับเวรกรรมโอนกันไปโอนกันมากอะไรโอ้ยอีบุญบ่มีเออกูโอนให้มึงเด้อเวรกรรมเด้อ โอ้ยคือสิดังติ้งติ้งหล่น เบิ่งเลยเด้อโทรศัพท์นะกรรมจะใดมันกรรมตัวใดเออมึงเข้าโทรศัพท์มึงมันดังแล้วบ่
เว้นตัวใดกรรมกรรมไผเว้นไผโอนไปให้
เวรตัวใดกรรมตัวใดโอนให้กัน แต่ก็โอนเงินครับพี่น้องเอ้ยโอนเวรโอนกรรมเขาก็ได้ยิน มันคือท่านสมัยแต่ว่ามึงนี่
ไม่แต่อันเรียกดวงดวงวิญญาณก็ยังโทรหาเนาะโทรโทรเรียกเอาเนาะ
โอ้ ความคิดมึงนี่ทันสมัยจริงๆเนาะนะ
อืม
โอนเวรกรรมก็ได้ครับ มันก็สิง่ายแต่ว่าโอ้ยุคนี้ก็ยุคไฮเทคเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เวรกรรมก็โอนกันได้แล้วบัดนี้โอ
เรียกดวงวิญ้ญาณก็ผ่านทางโทรศัพท์จ้าอืม
ยตายแล้ว เออคือพร้อมเพย์นี่นะ นั่นแหละคือพร้อมเพย์นี่แหละครับ โอ้ยมันก็ทางขึ้นนะกูว่ากูหัวเลยเนาะเอ้า กูขอหัวเราเทื่อนึง
อย่าให้กูเด้อติ
กูก็บ่ค่อยได้ยินมึงจะมาให้กูเด้อ
ให้กูหัวเลย
ยังมึงจะมาโอนเวรกรรมให้กูเด้อกูบ่รับเด้อ
กูบ่กูบ่มีบัญชีรับโอนรับอันโอน
เออกูบ่มีกูบ่มีพร้อมเพย์ของกูนะไปโอนในโลดโอนไปก็ได้กูบ่มีบัญชีเออนะ อันสู่เขาปักบนบัญชีนะโอนให้เขาโลดมันจะโอนไปก็ได้กูบ่รับกูกูบ่มีแนวโอนแน่เนาะเออนะกูบ่มีบัญชีกูนะ เออคิดได้เนาะอยู่หากนั่นล่ะนะ กรรมเวรยุค ห้าจี แล้วครับโอนให้กันได้ โอ้ยมันก็ว่ากูหัวเด้อเนาะอีลาเอ้ยมาเด้อเฮือนเฮาเด้อ แม่ แม่อัน เซิ้นดวงวิญญาณเจ้ามาเฮือนเฮาเด้อลูกอีลามามา โอ้มันก็สร้างเฮ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไปแล้วไปรับโทรศัพท์มึงเลย ฮะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสร้างเฮ็ดไปทุกที่ทุกแดน
บ่แม่นกกจิกกก
กกจีกกห้างบ่กกแดง
กกหาง เธอผู้เป็นผู้รับสาย
โอ้ โอ้ยนะครับบอกง่ายเนาะโอ้ยไปนำทางหลุดหลุดเมื่อเลยเนาะ ฮะมันจากทางเมื่ออยู่บ่ล่ะฮะ
เขาให้ไป
มันน้อยเฮานั่นกับตุ๊กตากับมันรู้จักทางเมื่ออยู่บ่ล่ะคือบ่พามันมา
เขาให้ไปโปรยเหรียญเป็นทางกลับบ้าน
น่ะ เออเขาก็ไปว่านเหรียญว่านเขาว่านนั่นว่านนี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
เขาเห็นเขาเฮ็ดได้แหละเป็นทางอุลูดอุลูดมาเด้อมาตามห้อยนี่เด้
มาทางนี้เด้อมาทางนี้เด้อเขาก็
อ มาเด้อวานเงินวาน
อืม
อันเขาวันนั่นแม่นบ่เขาเฮ็ดน่ะแม่นบ่ล่ะ นะ เห็นแต่งานบ่ต้นดอกหว่านะครับพี่น้อง
อันนี้ อ้าวอันนี้
เอฟ ซีนะ
อันนี้ก็เซิร์ชนั่นตามคลื่นโทรศัพท์เนาะ
เออสู้ตาม
ให้มาตามคลื่นโทรศัพท์นี่เด้อ
เออ เอากดไลค์ด้วยนะครับคนเบิ่ง
อืม
พันสี่ร้อย กว่าเนาะบัดนี้กดไลค์แปดร้อยอ้าวโอ้ยบ่ทันฮอดครึ่งเลยบัดนี้นะ
ให้มาตามคลื่นโทรศัพท์เด้
อ่ามาตามคลื่นโทรศัพท์มันมันสิไปได้จั่งใดจังว่ามันหลงแล้วนั่นน่ะ
อ เออ
มันก็ไปบ่ถูกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็วนอยู่หั่นแหละบัดนี้มีจั่งใดมันสิได้มาเรือนมาซานครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้ของเราบ่ไปเอิ้นเอาบ่พามาแม่นบ่ล่ะโบ๊ยง่ายแท้เดะบัดนี้
ง่ายหั้นแหละ
โอ้
คนสมัยใหม่ยุคห้าจี
ยคนจะ นี่นะคะเรามันยุคสมัยและใหม่แล้วค่ะนะเราไม่ได้ออกลูกนะคะนะเพื่อมาเป็นทาสนะคะออกลูกหลายๆคนค่ะ
ออกลูก ใส่ต้องใส่คำว่าออกลูกบ่
นะ เออ
มันสัตว์ด้วยนะออกนะคลอด
อืม มันบอกว่าออกลูกมันว่านี่นะคะส่วนตัวหนูค่ะนะหนูหนูออกลูกเพราะอะไรคะออกลูกมานะคะเนาะเพราะเพราะเป็นอะไรนะมันพูดเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอ่าแรงผลักแรงผลักดันค่ะนะ
ออกลูก อืม
อืมมันพูดแบบนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะเราไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงลูกเรามาเป็นทาสค่ะ เอฟ ซี นะลูกของเรานี่นะคะเป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งลูกค่ะเราสอนเราบอกค่ะ เอฟ ซี เราบอกลูกเราเลยค่ะอย่าไปยุ่งกับครอบครัวนรกเดนนรกครอบครัวนี้เลยค่ะเราบอกตลอดค่ะนะอืมอะไรที่มันไม่ดีเราบอกหมดค่ะนะอืมสอนให้เราเก็บเงินสอนให้เขาเก็บเงินด้วยค่ะเขาจะมีบัญชีของเขาค่ะ เอฟ ซี นะอืมเขาขายของมือสองเขาก็จะเข้าบัญชีของเขาค่ะนะอืมนะมันเป็นการฝึกให้เขาเก็บเงินค่ะนะก็จะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ค่ะนะ <laughs> โอ้ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมนะเออไม่ได้เลี้ยงลูกอะไรมาเป็นทาสเออมันว่าออกลูกมาได้หลายคนนี่ค่ะเพื่อมาเป็นทาสค่ะนะ
เขาก็สอนให้รู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วหวะ
อืม <coughs>
มันก็คิดว่าเป็นทาสเป็นหยัง
เอา เอาใช่ไหมล่ะอ้าวลูกทุกคนแม่นบ่ถ้าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิเอาเงินไสมากินบัดนี้แม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี
และยิ่งยิ่งลูกเยอะหลายคน
เออ อ้าวฉันก็สิว่าซอยพ่อซอยแม่บ่เนาะแม่นบ่พี่น้อง
ต้องช่วยกันทำอืม
เอฟ ซี ก็ต้องช่วยพ่อช่วยแม่ใช่ไหมล่ะเป็นลูกที่ดีแม่นบ่ล่ะ
หมายคันว่าจั่งซั้นลูกข้อยก็สิบ่ว่า อั่น
อืม
ข้อยคลอดออกมาให้มันเป็นทาสบ่ ข้อยให้มันเฮ็ดเวียกเถอะเด้อลูกข้อย
อืมก็ให้มันเวียกนั่นแหละเนาะ
อืม เออ
แต่บ่เฮ็ดเวียกบ่มันไปหนี
ฉันไม่ให้ลูกฉันทำอะไรค่ะ
อืม
เออ ลูกฉันก็เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจ คลอดออกมาให้มันเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจเฉยๆบ่ให้เฮ็ดหยัง
อืม อืม
นั่นแหละพ่อแม่รังแกฉัน เวลาไปอยู่กับคนอื่นดิจะมาทำตัวสบายแบบนี้มันไม่ได้ได้อืมเขาบ่เออ
อืม โอ้เฮ็ดหยังบ่เป็นหยังแม่นบ่ครับพี่น้องเอฟ
คนสั่งเด้อเด้อไป
ซี อืม
บ่จัก
มันทำทำอะไรไม่เป็นบัดนี้
บ่จักความน่ะเนาะ อืม
ทำอะไรไม่เป็นเลยอ้าวมันก็ต้องอะไรครับหาเงินใช่ไหมล่ะรู้จักคุณค่าของเงินแม่นบ่ล่ะอ่าก็ต้องช่วยพ่อช่วยแม่ใช่ไหมล่ะเอ้าพ่อแม่เฮ็ดเวียกอยู่งอกๆๆอยู่เจ้าสิ
ตัวสินอนเล่นโทรศัพท์อยู่จังซี่บ่
นอนอยู่บ่ล่ะ มันสิเป็นบ่ล่ะ
อืม
อืมโตบ่จะได้หันได้นี่มันสิได้ติครับมันสิอ่าจะได้คือบ้านคือเมืองเพิ่นสิได้ผมบ่ได้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าขนาดคนเขารวยแล้วเขายังโอ้ยเฮงเฮ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเขาไม่ได้สอนลูกเขาแบบนี้เด้อ
โอ้คนรวยเขาเออคนรวยเขาก็แฮ่งอันนั้น
นะเขายิ่งประหยัดเขายิ่งนั่นยิ่งนี่เขาสิหั่งสิรวยตินะอ่าไม่ใช่ว่าโอ้ไปได้ลูกคนรวยแล้ว มันจะสุขสนุกสุขสำบายนะบ่แม่นเด้อ
เออสอนให้หาคนรวยเป็นผัวจังซั่นบ่โอ้ย
นั่นไงครับนั่นล่ะนะ
<laughs> มันแม่นแนวอยู่บ่แหละถ้าเผื่อคนรวยกดขี่ข่มเหงเด้มันก็สิบ่เจ็บซ้ำน้ำใจบ่
เออ แล้วกดไลค์ด้วยนะ เห็นไหมล่ะ
อืม
เวรกรรมดังคำสาบานออกมาหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วทำไมถึงออกมาแซะบุปการีเอาเครียดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี โกรธไงเออที่ตากับยายเนี่ยผูกแขนให้กับพ่อพระเอกแม่นะให้กับแม่นางเอกแม่นางเอกก็เอาเงินมาให้ตาให้ยายด้วยทีนี้นี่แหละครับสิ่งที่มันโกรธสิ่งที่มันไม่พอใจกูรู้เลยอืมมึงก็ออกมาแซะมาเหน็บมาเนแม่มึงเออกูรู้ว่ามึงน้อยใจน่ะนะน้อยใจที่เขาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับแม่นางเอกไง
บัดที่นี่นะมันมีมันเป็นแผนนะนี่พร้อมได้
เออ นะ
เป็นแผน